สวัสดีครับ พบกับคุณครูไก่ by คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากและไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าพวกเราตั้งใจทำได้แน่นอนครับ วันนี้นะครับคุณครูไก่จะมาสอนในเรื่องของการหารนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เด็กๆรู้หรือเปล่าครับว่าการหารนั้นคืออะไร ไม่เห็นได้ยินเสียงตอบเลย <laughs> การหารคืออะไรครับเด็กๆนะวันนี้เราจะมารู้กันนะครับว่าการหารนั้นคืออะไรมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งแหละนะครับวันนี้ที่เราจะได้เรียนรู้นะครับก็คือ เราสามารถอ่านนะครับประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ถูกต้องรู้จักเครื่องหมายหารนะครับรู้จักแต่ละตำแหน่งของอ่ะการวาง การหารนะครับว่าแต่ละตำแหน่งเรียกว่าอะไรนะครับโอเคเนาะ วันนี้นะครับมาเรียนในเรื่องของความหมายของการหารกันก่อนนะครับดูตัวตัวอย่างแรกนะครับเขาบอกว่าครูมีขนมเค้กสิบห้าชิ้นนะครับคุณช่วยครูจัดใส่กล่องกล่องละห้าชิ้นคำถามก็คือ จะจัดได้ทั้งหมดกี่กล่องครับเด็กๆตอบได้ไหมครับ โอ้โหเสียงตอบล้นหลามมากครับอ่ะจะจัดได้ทั้งหมดกี่กล่องคุณบอกว่าจัดได้ทั้งหมดสามกล่องพอดีครับคุณครูจริงไหมครับเด็กๆลองมารีเช็คดูนะครับคุณครูบอกว่าจัดมีขนมสิบห้าชิ้นนะครับจัดได้ทั้งจัดใส่กล่องกล่องละห้าชิ้นใช่ไหมครับ เด็กๆลองมาดูสิครับว่าแต่ละกล่องมันมีห้าชิ้นจริงหรือเปล่า นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กล่องที่หนึ่ง ห้าชิ้นนะครับกล่องที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กล่องที่สองก็ห้าชิ้นนะครับถูกต้องนะกล่องที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า กล่องที่สามก็ห้าชิ้นนะครับถูกต้องแสดงว่าจะได้ทั้งหมดสามกล่องพอดีนะครับตามที่คุณบอก อ่ะเรามาดูนะครับว่า อ่าเมื่อกี้นะครับเราสามารถสรุปนะครับว่าขนมเค้กสิบห้าชิ้นนะครับจัดใส่กล่องกล่องละห้าชิ้นได้ทั้งหมดสามกล่องพอดีนะครับเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้ครับ เด็กๆรู้ไหมครับว่า ประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ครูขีดอยู่เนี่ยนะครับอ่านว่าอย่างไรใครตอบคุณครูได้ช่วยตอบหน่อยเร็ว เร็วๆ เด็กๆเก่งมากนะครับตอบคุณครูได้นะอ่านอย่างนี้นะครับสิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับสามนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับสิบห้าหารด้วยห้าเท่ากับสามนะครับ ซึ่งนะครับเด็กๆ เครื่องหมายนะครับที่เหมือนเครื่องหมายลบแต่มีจุดๆอยู่บนล่างเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเครื่องหมายหารนะครับอีกหนึ่งรอบนะเครื่องหมายนะครับที่มีเหมือนเครื่องหมายลบแล้วก็มีจุดๆอยู่บนล่างนะครับเราเรียกว่าเครื่องหมายหารเวลาเขียนนะครับนี่ นะเรียกว่าเครื่องหมายหารนะครับ แล้วทีนี้นะครับแต่ละตำแหน่งที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับเรามาดู สิบห้า นะครับอยู่ตัวข้างหน้านะเป็นตัวตั้งเราเรียกว่าตัวตั้งนะ ต่อมานะครับหลังเครื่องหมายหารเราเรียกว่าตัวหาร สุดท้ายนะครับหลังเครื่องหมายเท่ากับเราเรียกว่าผลหารนะครับมีวิธีการจำแบบนี้ครับ ตัวหน้าคือตัวตั้งส่วนตัวหลังก็คือตัวหารหลังเท่ากับตอบอย่างเชี่ยวชาญก็คือผลหารสิ่งที่หามาจำได้หรือเปล่าครับอีกหนึ่งรอบนะ ตัวหน้าก็คือตัวตั้งส่วนตัวหลังแล้วก็คือตัวหารหลังเท่ากับตอบอย่างเชี่ยวชาญหลังเท่ากับตอบอย่างเชี่ยวชาญก็คือผลหารสิ่งที่หามาก็คือผลหารและสิ่งที่หามานะครับโอเคเนาะเราสามารถจำได้ไหมเนี่ยลองลองให้ครูฟังหน่อยสิ โอ้โหเสียงดีกันทุกคนแบบนี้เลยนะครับโอเคนะถ้าเราจำตัวนี้ได้นะครับเราก็ตอบได้เนาะอ่ะ เรามาดูต่อไป เขาบอกว่าครูมีขนมปุยฝ้ายทั้งหมดสิบสองชิ้นนะครับแก้วตาช่วยครูแบ่งใส่จานจานละสามชิ้นนะแบ่งเสร็จแล้วได้สี่จานพอดีนะครับจริงไหมเราลองมารีเช็คดูนะครับว่าแต่ละจานได้สามชิ้นไหมครับ ดูนะ หนึ่ง สอง สามจานที่หนึ่งครบนะครับหนึ่ง สอง สามจานที่สองครบนะหนึ่ง สอง สามจานที่สามก็ครบ หนึ่ง สอง สามจานที่สี่ก็ครบดังนั้นได้ทั้งหมดสี่จานพอดีนะครับโอเคเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้นะครับ สิบสองนะครับคือสิ่งของทั้งหมดที่เขาให้มาเลยนะครับสามคือจำนวนสมาชิกในกลุ่มและสี่คืออะไรนะครับคือ จำนวนกลุ่มนะครับโอเคนะ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้นะครับ สิบสองหารด้วยสามเท่ากับสี่อ่านพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับสิบสองหารด้วยสามเท่ากับสี่นะครับนะเมื่อกี้ครูบอกไปว่าสิบสองคือจำนวนสมาชิกทั้งหมดนะครับที่เรามีนะและ สามนะครับคือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มนะสี่คือจำนวนกลุ่มโอเคเนาะ นะครับหวังว่าพวกเราคงเข้าใจนะ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าครูจัดโดนัท สิบแปด ชิ้นนะครับ ใส่ถุง ถุงละ หก ชิ้น จะได้ทั้งหมด สาม ถุง เด็กๆลองรีเช็คดูนะครับว่าจริงไหมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถุงที่หนึ่งมี หก ชิ้นนะครับ ถุงที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกต้องครับ ถุงที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ถูกต้องครับ ดังนั้น อ่ะ สามถุงมีทั้งหมดถุงละ หก ชิ้นนะครับ โอเคนะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม อีกหนึ่งรอบอ่านพร้อมกันนะครับ สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม นั่นเองครับ ครูถามหน่อยว่า อะไรคือตัวตั้ง อะไรคือตัวหาร และอะไรคือผลหารนะครับ เมื่อกี้เราร้องเพลงไปแล้ว จำได้ไหม ตัวหน้าก็คือตัวตั้ง ส่วนตัวหลังแล้วก็คือตัวหาร หลังเท่ากับตอบอย่างเชี่ยวชาญ หลังเท่ากับตอบอย่างเชี่ยวชาญ ก็คือผลหารและสิ่งที่หามา ก็คือผลหารสิ่งที่หามานะครับ ตัวหน้าคือตัวตั้ง สิบแปด คือตัวตั้งครับ ตามหลังมานะครับ ก็คือตัวหาร หลังเท่ากับ หลังเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะครับ ก็คือ ผลหารนั่นเองนะครับ ลองแค่นี้สามารถตอบได้นะครับ โอเคนะอ่ะโอเคนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับ เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารให้หน่อยนะ อ่ะเรามาดูนะครับ เขาบอกว่าฝรั่ง สามสิบ ผลแบ่งใส่ถุง ถุงละจุดจุดจุดผลนะ แบ่งได้จุดจุดจุดถุง เด็กๆลองคิดสิครับว่า หนึ่งถุงเนี่ยได้กี่ผลครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่งถุงได้ทั้งหมด หก ผลนะครับ ดังนั้นเราจึงจะตอบว่าแบ่งใส่ถุงถุงละ หก ผลได้กี่ถุงครับ ลองนับถุงสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ทั้งหมด ห้า ถุงนะครับ เราจะเขียนเป็นประโยคแสดง อ่ะ สัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง สามสิบ คือจำนวน สิ่งของที่เรามีทั้งหมดนะครับ หารด้วยจำนวน อ่า สมาชิกในกลุ่มนั้นก็คือ หก ครับ เท่ากับ ห้า ก็คือจำนวนกลุ่มนะ โอเคนะครับ เป็น สามสิบ หารด้วย หก เท่ากับ ห้า นั่นเองนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจอะไรเนี่ย ครูไก่พาทำอะไรเนี่ย มาดูโจทย์อีกสักข้อครับ เพื่อความเข้าใจนะ เขาบอกว่าส้ม สิบห้า ผลนะครับ จัดใส่จานจานละจุดจุดจุดผล จัดได้จุดจุดจุดจาน เด็กๆดูนะครับ แต่ละจานได้ส้มกี่ผลครับ ลองนับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จานที่หนึ่งได้ห้านะครับ จานที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จานที่สองก็ได้ห้า เช่นเดียวกัน จานที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า จานที่สามได้ห้า ดังนั้นแต่ละจานได้ทั้งหมดกี่ผลครับ ได้ทั้งหมด ห้า ผลนะครับ นะ จะได้ทั้งหมดกี่จานครับ ได้ทั้งหมด สาม จานนะครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ ก็คือจำนวนสมาชิกทั้งหมดก็คือ สิบห้า หารด้วยนะครับจำนวนสมาชิกในกลุ่มนั้นนะครับ ก็คือ ห้า นะ แล้วก็จำนวนกลุ่มทั้งหมดก็คือ สาม เราลองอ่านประโยคนี้พร้อมกันได้ไหมครับว่าอ่านว่าอย่างไร อ่านว่า สิบห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ สาม นั่นเองครับ โอเคนะ ข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่ามังคุด สิบสี่ ผลจัดใส่ตะกร้า ตะกร้าละจุดจุดจุดผลนะครับ จะได้จุดจุดจุดตะกร้า เด็กๆครับ เด็กๆรู้ไหมว่าทำอย่างไร เฮ้ย ถูกต้องครับ ทำอย่างนี้นะ ตะกร้าละกี่ผล เด็กๆลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดังนั้นตะกร้าละกี่ผลนะ เจ็ดผลนะครับ นะ จะได้ทั้งหมดกี่ตะกร้าครับ นับตะกร้าเลยครับ หนึ่ง และ สอง ได้ทั้งหมด สอง ตะกร้านะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้ครับ สิบสี่ หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สอง นะครับ สิบสี่ หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สอง นะครับ โอเคนะ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เด็กๆลองหยุด สต็อปคลิปไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองทำเองดูนะ เดี๋ยวลองมาฟังครูไก่เฉลยอีกหนึ่งรอบครับ หยุด สต็อป หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ หมดเวลาครูไก่เฉลยแล้วนะ โดนัททั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะครับ แบ่งใส่กล่องกล่องละจุดจุดจุดชิ้นนะครับ แบ่งได้จุดจุดจุดกล่อง เรามาดูนะครับ แต่ละกล่องเราแบ่งได้กี่ชิ้น กล่องที่หนึ่งนะครับ มีโดนัททั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สาม ชิ้นนะ กล่องที่สอง หนึ่ง สอง สาม สาม ชิ้น เด็กๆลองเดาสิครับว่ากล่องที่สามกี่ชิ้นครับ ก็สามใช่ไหม กล่องที่สี่ก็สาม กล่องที่ห้า สาม กล่องที่หกก็สามเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น แต่ละกล่องนะครับ มีโดนัททั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ แบ่งได้ทั้งหมด หก กล่องนะครับ ดังนั้น เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้ครับ ก็คือ สิบแปด หารด้วย สาม เท่ากับ หก นะครับ ลอง อ่านประโยคสัญลักษณ์พร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากครับ สิบแปด หารด้วย สาม เท่ากับ หก นะครับ ขออีกสักข้อนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ขนมสอดไส้ ยี่สิบ ห่อ จัดใส่จานจานละจุดจุดจุดห่อ จะจัดได้จุดจุดจุดจานนะครับ เด็กๆลองคิดดูซิว่า เราจะเติมอะไรลงไปในช่องว่างให้มันถูกต้องครับ กดหยุด stop ไว้แล้วเติมลงไป ค่อยมาฟังครูไก่เฉลยครับ โอเคนะครับ หมดเวลา อ่ะ ฟังเฉลยพร้อมกันครับ นะว่าเราจะถูกไหม แต่ละจานนะครับ มีขนมสอดไส้กี่ห่อครับ นับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จานที่หนึ่งมีห้า จานที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆลองลองเดาครับว่าจานต่อไปจะมีเท่าไหร่ ครูไก่ก็ว่าห้านะครับ อันนี้ก็ห้าเหมือนกัน ดังนั้นแต่ละจานนะครับ มีขนมสอดไส้จานละ ห้าห่อนะครับ และจะได้ทั้งหมดกี่จานครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม และ สี่ จะได้ทั้งหมด สี่ จานนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สี่ นั่นเองครับผม ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่หกครับ ลองทำเองดูนะ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊ดๆหมดเวลานะครับ ขนมตาล ยี่สิบสี่ ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละจุดจุดจุดชิ้น จัดได้จุดจุดจุดกล่องนะครับ ลองมาดูว่าแต่ละกล่องจัดได้กี่ชิ้นครับ ลองนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นแต่ละกล่องจัดได้ แปด ชิ้นนะครับ และจะได้กี่กล่องครับ หนึ่ง กล่อง สอง กล่อง และ สาม กล่องนะครับ จัดได้ทั้งหมด สาม กล่องนั่นเองครับ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารได้ดังนี้ครับ ยี่สิบสี่ หารด้วย แปด เท่ากับ สาม นั่นเองครับผม อ่ะ เรามาสรุปกันนะครับ เราเรียนมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือการจัดสิ่งต่างๆเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีจำนวนสมาชิกเท่ากันนะครับ โดยกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการหาร แสดงจำนวนกลุ่มที่จัดได้ เช่น สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม นะครับ สิบแปด คืออะไรครับ คือจำนวนสิ่งของทั้งหมดที่เขาให้มา แล้วก็ แล้วก็ หก นะครับ คือจำนวนสมาชิกในกลุ่มกลุ่มนั้น และสุดท้ายนะครับ สาม คือจำนวนกลุ่มที่เราหาได้นะครับ อีกอย่างนะครับ สิบแปด เราเรียกว่าตัวตั้งนะครับ หก เรียกว่าตัวหารนะ สาม เรียกว่าผลหารนะครับ เมื่อกี้เราท่องจำว่ายังไงนะ ตัวหน้าก็คือตัวตั้ง ส่วนตัวหลังก็คือตัวหาร หลังเท่ากับก็ตอบอย่างเชี่ยวชาญ หลังเท่ากับตอบอย่างเชี่ยวชาญก็คือผลหารสิ่งที่หามา ก็คือผลหารสิ่งที่หามา พร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวหน้าก็คือตัวตั้ง ส่วนตัวหลังนั่นก็คือตัวหาร หลังเท่ากับเราตอบอย่างเชี่ยวชาญ หลังเท่ากับเราตอบอย่างเชี่ยวชาญ ก็คือผลหารสิ่งที่หามา ก็คือผลหารสิ่งที่หามานะครับสำหรับวันนี้นะครับครูไก่ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย